เออ Hi อันเย่
เสี่ยปุ๊พาเพลินขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
พอได้นะพี่จุ๋ม Hi ออกคอนส้มไง พอได้ปะ
ได้
สวยว่ะ เสือไม่ต้องแต่งแล้วแหละ นี่มัน reference เดียวกับเสือเลยเนี่ย
ก็บอกคือผม
ความสัมพันธ์กับเสือก็คือรักกันน้อยลงละ เสือเทแล้วเดี๋ยวนี้ เสือเบื่อพวกเราแล้วพี่จุ๋ม
งานเยอะ
ฮะ
เดี๋ยวปีใหม่ก็งานเยอะ
เออ
อร่อย คุณน่าจะเพลิน
เสือดังเราแยกวง
ของฝากจากแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
กรีดไลเนอร์กันเถอะ อยากได้ที่ทาผม บินไปเลยขวัญเกาหลี จองตั๋วยังทันนะ โอ้ยเขียนยาก
ที่สอนให้คิวอยู่ใช่ไหม
เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทัน ไอเรายังไอฉันยังไงก็ได้ อีเซ่แล้วกัน ก็สระนะคะ จริงๆ หนูเป็นคนสระผมทุกวันยกเว้นช่วงหลังๆที่หนูไม่ได้สระผมเฉยๆ
เนี่ยคิวไลฟ์อยู่เนี่ย
ขึ้นหน้าไปถึงไหนแล้ว
ไหนดูซิคิว ตอนนี้เห็นคุณบุ๋ม
ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ด
กำลัง ขึ้น ใกล้เสร็จแล้ว เบ้าตามาแล้ว เบ้าตาปัดแก้ม เหลือแค่ตรงปาก นี่ทำไมละ
ใครให้ไปหรือว่าเขามานี่อ่ะเรียบร้อยดีอ่ะ
คุณผู้หญิงอะถ้าผู้หญิงไปกับพวกหนูก็มาหาพวกหนูค่ะ
เนี่ยอย่างนี้ดี
คุณบุ๋มได้เนาะอันนี้ได้เนาะ
เออได้ทุกคนใส่สีดำกันหมดเลยไอคิวก็ใส่สีดำป่ะพี่จุ๋ม
อันนี้ได้ค่ะ ทำไมต้องฟังเลย สีดำ
โอ้มันดูแบบเรียบร้อยเนาะ
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
ไปอย่างนี้เลยอ่ะ
คุณผู้หญิงออกมาหาพวกหนูก็ได้ค่ะ
รองเท้า
ไปด้วยกันใช่ไหมคุณบุ๋ม
ใช่
คุณผู้หญิงมาหาพวกหนู
โอ้ยฉันจะได้ไม่ต้องเอารถออกไปไง
เดี๋ยวพวกหนูไปรับก็ได้คุณหญิง
อีกนานไหม
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
โอเคอย่างเงี้ยนะเรียบร้อยดีแล้วก็ดูแบบหรูหราหมาเห่า
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม